วันนี้ อากาศดีจริงๆนะครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็ไม่ร้อนเนาะ ตอนถ่ายทำคลิปนี้ก็ ลมเย็นมากครับ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มหน้าหนาวเนาะช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวของกรุงเทพมหานครนะครับ นี่ด้านนี้ก็เป็นห้างเกสรอมรินทร์ครับ ด้านพูนก็เป็นหลุยส์วิตตองตรงไปพูนก็จะเป็น BTS ชิดลมนะครับนี่ แค่ทางขึ้นก็หรูหราเนาะนี่ครับทางขึ้นก็โอ้โหไฮโซสุดๆ โอ้วันนี้คนเยอะจริงๆนี่ครับพี่น้องคนเต็มครับ มาเที่ยวห้างเกสรอมรินทร์นะครับ นี่ตกแต่งเป็นธีมคริสต์มาส โอ้ นี่ครับด้านหน้านี้ก็มีต้นคริสต์มาส สวยจริงๆด้านพูนก็เป็นเกสรวิลเลจต่อไปก็เป็นเซ็นทรัลเวิลด์ครับด้านนี้ก็เป็นเอราวัณแบงคอกครับนี่ครับ โอ้โห วันนี้คนเดินเต็มสกายวอล์คครับ ขอกราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดีนะครับ FC เด้อเดี๋ยวคลิปนี้บ่าวนัทจะขอพาทุกคนมาเที่ยวมาชมเด้อมาย้างชมความรุ่งเรืองของกรุงเทพมหานครครับ คลิปนี้ก็จะขอเปลี่ยนแนวเด้อคลิปนี้ก็จะลองใช้กล้องน้อยในการถ่ายทำครับนี่ครับ นี่โอ้โห ป๊าดวันนี้คนเดินเต็มสกายวอล์คครับนี่ครับพี่น้อง หลายหลายครับ เดี๋ยวเรามาแค่ตรงนี้พอเนาะ เรามาแค่ตรงนี้พอ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าเอราวัณแบงคอก นี่ทางเข้าเอราวัณแบงคอก โอ้นี่มุมนี้ก็สวยงามครับทุกคนครับ มุมนี้โอ้โหมุมนี้ก็ น่ามายืนถ่ายรูปนะครับ เกสร อมรินทร์นี่ครับ ด้านพีก็จะเป็นสี่แยกราชประสงค์นะครับ เป็นสี่แยกราชประสงค์ ตกไปพูนก็จะเป็นสยามพารากอนครับ เลี้ยวซ้ายไป BTS สยามแต่คลิปนี้บ่าวนัทจะพาทุกคนไปชม ซอยแห่งหนึ่งนะครับ เป็นซอยที่สวยงามก็ถือว่าเป็นซอยต้นแบบของกรุงเทพมหานครเนาะปูทางเท้าใหม่แล้วก็ไหลสายไฟครับ บ่าวนัทก็เห็นจากเพจ ชื่อเพจ Bangkok อะไรสักอย่างนะครับ <laughs> ก็วันนี้ก็เลยจะพาไปเที่ยวชมครับไปเราลงไปด้านล่างแล้วเดินจากตรงนี้ไปนะครับ ก็เป็นซอยต้นแบบครับ ปูทางเท้าใหม่สวยงามครับ รวมทั้งคลิปนี้ก็อยากจะลองเปลี่ยนกล้องเนาะ จากเคยถ่ายทำด้วยมือถือก็มาใช้กล้องน้อยในการถ่ายทำครับ นี่ ก่อนอื่นเราแวะตรงนี้ก่อนนี่ครับ อันนี้เป็นต้นคริสต์มาส ของเอราวัณแบงคอกครับพี่น้องนี่ครับงามงามครับ นี่ ตรงนี้ก็น่ามาถ่ายรูปมากครับนี่ครับ โอ้เป็นที่นั่งพักผ่อนนะครับ นี่เป็นต้นคริสต์มาสนะครับโอ้ สวยสวยนี่ครับ ตอนนี้กรุงเทพมหานครเนาะ ทุกห้างก็จะตกแต่ง ด้วยต้นคริสต์มาสเข้าสู่ซีซั่นคริสต์มาสนะครับนี่ โอ้โห รถก็หรูหรา มินิคูเปอร์ครับโอ้ป่ะ เราเดินต่อครับ นี่นักท่องเที่ยว กำลังจะไปเที่ยว ไปหากินข้าวเนาะ นี่หนุ่มตีสามอยย่างเต็มครับ นี่ทางเท้าก็สวยๆครับทุกคนนะครับ ปูทางเท้าใหม่แล้วโอ้ยเนาะ หน้ามาย่างหน้ามาเดินเที่ยว ชมความรุ่งเรืองชมเมืองนะครับ บางคนเพิ่นก็จะมา กราบไหว้ขอพรจากท่านท้าวมหาพรหมอยู่ซ้ายมือครับนี่ ด้านนี้เป็นศาลท้าวมหาพรหมครับโอ้ คนเต็มครับนี่ครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวมากราบไหว้ขอพรนะครับนี่ครับ จากท่านท้าวมหาพรหมอยู่หน้าโรงแรมเอราวัณแบงคอกนะครับ ส่วนมากก็เป็นคนจีนเนาะที่เบิ่งหน้าตาครับเป็นคนจีนไต้หวันฮ่องกงนะครับ หน้าตาอ้อตีๆครับด้านนี้ก็เป็นบาร์ฝรั่งนี่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นสี่แยกราชประสงค์ ตรงไปพูนก็จะไปทางบิ๊กซีครับบิ๊กซีประตูน้ำนะครับนี่สาวหมวย นี่เป็นสี่แยกครับเป็นสี่แยกนะครับสี่แยกราชประสงค์ เป็นถนนราชดำรินะครับปะเราเดินต่อ เป้าหมายของเราก็คือ ซอยแห่งหนึ่ง แต่ยังไม่บอกนะครับว่าซอยอะไรนี่ครับด้าน ขวามือก็เป็นรั้วเหล็กสีเขียวครับ ต่อมาก็เป็นโรงแรมแกรนด์ไฮแอทนี่ครับแกรนด์ไฮแอทเอราวัณเนาะ นี่ ทางเท้าก็สวยๆ ก็ปูทางเท้าใหม่ แล้วก็มีต้นไม้ครับร่มรื่นสุดๆช่วงนี้กรุงเทพมหานคร ร่มรื่นมากครับ นี่ครับแกรนด์ไฮแอทเอราวัณกรุงเทพครับ ถ้าเดินตรงไปตรงหน้าก็จะเป็นทางสวนลุมพินีแต่คลิปนี้ก็ไม่ขอไปเด้อ คลิปนี้ก็จะขอเลี้ยวเข้าซอยเลยไปเบิ่งซอยไร้สายไฟหรือว่าเป็นซอยต้นแบบนะครับ จำชื่อเพจไม่ได้เนาะ เพจอะไรเนาะ ขึ้นต้นด้วยคำว่า Bangkok Bangkok นะครับ นี่พี่น้องงามงามครับ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว นี่ซอยตรงหน้านี่แหละครับ เดี๋ยวเราเลี้ยว อ๋อยังไม่ถึงอันนี้เป็นทางเข้าโรงแรม แมกโนเลีย ราชดำริ เราก็ตรงไปตรงไป อีก100 เมตรถึงแล้วครับ อันนี้โรงแรมแมกโนเลียโอ้ ก็ไฮโซลูลาเนาะ ย่านนี้ก็เต็มไปด้วยโรงแรมย่านนี้ โรงแรมเยอะจริงๆย่านราชดำรินี่ครับ นี่ครับพี่น้อง สูงสูงครับ โอ้โหตึกนี้ก็สวยงามครับ ว้าว รุ่งเรืองสุดๆนี่แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ เพชรชีต แบงคอกครับ โอ้โหทุกคนนี่ครับงามงามครับ ไฮโซหรูหราสุดๆนี่ครับ ออกโทนสีทองทองครับ นี่โบนัสชอบตรงนี้จริงๆชอบตรงนี้จริงๆครับ เป็นทางเท้าสร้างใหม่กว้างๆครับนี่ครับพี่น้อง ความกว้างก็น่าจะประมาณเกือบ10 กว่าเมตรนะครับ มาถึงแล้วมาถึงแล้วซอยมหาดเล็กหลวงหนึ่งนี่ ซอยนี้นะครับที่จะพาทุกคนมาเที่ยวมาชมครับนี่พี่น้อง ซอยมหาดเล็กหลวงหนึ่งครับเป็นซอยต้นแบบไร้สายไฟครับนี่ โอ้ สวยจริงๆครับไปเราเดินเข้าไปนี่ครับ งามงามครับนี่ อ๋อก็เข้าไปไม่ลึกเนาะ เข้าไปไม่ลึกก็เป็นพวกโรงแรมนะครับนี่ครับเป็นโรงแรม อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง อ๋อเป็นพวกโรงแรมตึกสูงครับ นี่ ถ้าเดินตรงไปด้านในจะเป็นอะไรเนาะ เดินตรงไปด้านในนะครับ โอ้โหทุกคนนี่ครับสูงสูงครับ เต็มไปด้วยโรงแรมนะครับ เต็มไปด้วยตึกสูงนะครับหอดพูนครับ โอ้โห ใหญ่โตมโหฬารซอยนี้นี่ครับ ไร้สายไฟ หอดพูนครับจากปะซอยเข้าไปก็น่า จะประมาณ1 กิโลครับ เข้าไปด้านในก็จะเป็นพวกโรงแรมนะครับนี่ครับ ซอยนี้ก็ไหลสายไฟไหลสายสื่อสารปูทางเท้าใหม่เรียบร้อยครับ ก็ถือว่าเป็นซอยต้นแบบเนาะของกรุงเทพมหานครต่อไปก็ตามตอกซอกซอยก็จะไหลสายไฟนะครับอันนี้ก็เป็นต้นไทรครับต้นไทร โอ้โหด้านนี้ก็เป็นพวกโรงแรมครับ ตอนนี้กรุงเทพมหานครก็กำลังเร่งพัฒนาเอาสายไฟลงใต้ดินนะครับ ถ้าเดินตรงไปจะไปโผล่ตรงไหนเนาะ เดินตรงไปนะครับ แต่คลิปนี้ไม่ขอเข้าไปเนาะคลิปนี้ก็พามาชม แค่นี้ครับ ซอยมหาดเล็กหลวงหนึ่งโอ้โห สวยจริงๆครับทุกคน ไปเราเดินกลับคืนเนาะ เดินกลับคืนไปทาง สี่แยกราชประสงค์ นี่ทุกคน มุมนี้สวยสวยครับโอ้โหนี่ครับ นี่ครับ งามจริงๆตกแต่งนี่ครับตกแต่ง หน้าโรงแรม โอ้โหนี่พี่น้องนี่ครับ มุมนี้ครับ มุมนี้ครับ เดี๋ยวถ้าแล้วเสร็จอย่างสมบูรณ์เนาะถ้าแล้วเสร็จอย่างสมบูรณ์จะพาเดินเข้าไปพูดเข้าไปด้านในนะครับตอนนี้ก็กำลังเริ่มปรับปรุงครับตัวนี้ โรงแรมด้านนี้ด้านขวามือนี้ก็เพิ่งสร้างเสร็จเนาะเพิ่ง ทำเสร็จใหม่ๆนะครับ ปรับปรุงภาษาอังกฤษว่าอะไรเนาะ ปรับปรุงใหม่น่าจะเป็นการปรับปรุงใหม่ก็คงจะไม่ใช่สร้างใหม่ครับนี่ครับด้านนี้ เพชรทีสนะครับเพชรทีสกรุงเทพนะครับ อ๋อโทนสีทองทองครับสูงสูง นี่ครับแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์เพชรทีสโอ้โห ไฮโซสุดๆนะครับทุกคนนี่ครับ น่ามาพักเนาะ ว้าวว้าวว้าว โอ้โหหรูหรามากครับ โบนัสชอบมาเดินย่านนี้มากครับมาเดินชมต้นไม้แล้วก็มาหาเบิ่งความรุ่งเรืองครับ นี่ครับทางเท้าก็มีความสะอาดสะอ้านครับกว้างขวางครับ เต็มไปด้วยต้นไม้นะครับ กว้างขวางจริงๆ นี่ครับ โอ้โห ตอนถ่ายทำคลิปนี้บอดัสก็ไม่ได้มองกล้องนะครับตอนนี้ <laughs> ไม่รู้ว่า มุมกล้องจะเป็นอย่างไรเนาะ ก็ไม่กล้าจ้องมองกล้องเพราะว่า ตั้งแต่ทำ YouTube มา3 ปีเนาะจ้องแต่มือถือตอนนี้สายตาก็เริ่มน่าจะมีปัญหาตอนนี้สายตาก็เริ่มล้าครับ เริ่มล้า แต่ใจไหวใจสู้แต่ ตานี้ เริ่มมีปัญหาสายตาครับ ถ้าจ้องมือถือนานๆก็จะวิงเวียนนะครับ เดี๋ยวคงต้องไปเช็คสายตาเนาะคงต้องไป ตัดแว่นนะครับตัดแว่นหรือว่าไปหาหมอตานะครับ ช่วงทำ YouTube ใหม่ๆเนาะ เดินทางวันก็ได้เดี๋ยวนี้โอ้ยเนาะเดินนิดหน่อยก็เหนื่อยตอนนี้ แกรนด์ไฮแอทเอราวัณ คนเต็มครับตรงศาลท้าวมหาพรหมนะครับคนเยอะจริงๆ นี่สาวมวย สี่แยกราชประสงค์ โอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆวันนี้เต็มครับทุกคนนะครับ มากราบไหว้ขอพรครับ โอเคเนาะวันนี้ก็ได้พาทุกคนนะครับไปชมซอย มหาเล็กหลวงนะครับ เป็นซอยที่สวยงามก็ถือว่าเป็นซอยต้นแบบนะครับไร้สายไฟตอนนี้ อยู่ห่างจากสี่แยกราชประสงค์ประมาณ300 เมตรครับ ถ้า พี่น้องยูทูบเบอร์เนาะถ้าอยากจะมารีวิวก็ขอเชิญเด้อ นี่ครับยางเต็มนะครับ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเข้าไปที่เอราวัณแบงคอกครับเป็นคนจีนเนาะนี่ครับ เป็นคนจีน นี่ เอราวัณแบงคอกโอ้โหใหญ่โตมโหฬารพี่น้องเอ้ยนี่ครับ สูงใหญ่ครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ถ้าสร้างเสร็จอย่างสมบูรณ์เนาะจะพาไปเที่ยวชมใหม่นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ปูทางเท้าครับ เราขึ้นไปเก่าลากันปิดคลิป อยู่ ด้านบนเนาะ ถ้าคลิปนี้ถ้ามุมกล้องเนาะ <laughs> ถ้าสายไปสายมาแพนไปแพนมาก็ต้องขอโทษเด้อเพราะว่าบอนัส ใช้กล้องน้อยในการถ่ายทำ อยากลองเปลี่ยนมุมมองเนาะอยากลองเปลี่ยนมุมมองด้วยนะครับ นี่ โอ้ เอราวัณ อ๋ออันนี้เป็นเกสรอมรินทร์ด้านนี้เป็นเอราวัณแบงคอกโอ้ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมบ๊ายบาย